ฉันอยากรู้ว่าเจ้าบ้านเมื่อใดลุงยิ้ม
กลับเข้าสู่ช่วง Teen Style ค่ะ วันนี้นะคะน้ำนุ่นพาคุณผู้ชมมาที่นี่เลยสวนวชิระเบญจทัศน์หรือว่าสวนรถไฟนะคะ ซึ่งไม่นานมานี้ค่ะ ที่นี่ได้มีการจัดสร้างหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโญขึ้นค่ะ ซึ่งท่านพุทธทาสนะคะเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายนะคะ ในเรื่องของความมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็เคร่งครัดในเรื่องของการศึกษาพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากเลยค่ะ และท่านนะคะก็เป็นที่รู้จักนะคะกันอย่างแพร่หลายทั้งพุทธศาสนิกชนในประเทศไทยและต่างประเทศค่ะท่านนะคะได้ปฏิบัตินะคะในฐานะของทาสพุทธศาสนา หรือว่าเป็นทาสของพระพุทธเจ้าเนี่ยจนวาระสุดท้ายของชีวิตค่ะ จึงไม่น่าสงสัยเลยค่ะว่าทำไมที่นี่ถึงมีผลงานทางธรรมที่ท่านสร้างสรรค์เอาไว้อย่างมากมาย วันนี้ค่ะน้ำนุ่นจะพาคุณผู้ชมนะคะ เข้าไปชมหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโญกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
Teen Style.
คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องนุ่นครับ
วันนี้น้ำนุ่นฝากตัวเป็นลูกศิษย์ด้วยนะคะ ให้คุณหมอพาเยี่ยมชม
อย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> ได้ค่ะ
<laughs> ยินดีครับยินดีครับ
ค่ะก่อนอื่นขอถามก่อนเลยว่าแนวคิดในการจัดสร้างนะคะหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโญเนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไรคะคุณหมอ
ผมเนี่ยจะตอบว่าหอจดหมายเหตุพุทธอินทปัญโญเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่ามีพระพุทธเจ้าแล้วคนไทยเราเนี่ยนับถือพระพุทธศาสนา เมื่อ 2449 ในเงื่อมอินทปัญโญเด็กชายเงื่อมอ่ะนะเด็กชายเงื่อมพาณิชย์เนี่ยเกิด
ค่ะ
แล้วก็บวชเรียนแล้วก็โอ้ยได้เรียนพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าและศรัทธาก็เลยบวชไม่สึก แล้วบอกว่า
อืม
ถ้าจะอยู่ต่อฉันจะเป็นทาสของพระพุทธเจ้า
ค่ะ
ชื่อว่าพุทธทาส
อ๋อนี่คือชื่อที่มาของท่านด้วย
แล้วฉายาว่าอินทปัญโญ
ค่ะ
2475ท่านตั้งสวนโมกที่ชัยยา
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ทำงานตลอดมา87ปี ท่านมรณภาพทิ้งงานไว้เยอะมากคิดว่าจะต้องเอามาเก็บรวบรวมแล้วก็เปลี่ยนเป็น digital file ให้คนเข้าถึงได้ค้นได้เอาไปใช้ได้
ค่ะ
นี่คือความเป็นมา
ค่ะ
ส่วนแนวคิดนะครับผมสั้นๆไว้ก่อนเราตั้งใจจะให้ที่นี่เป็น
ได้ค่ะ
spiritual fitness and edutainment center
ก็คือได้ทั้งความรู้ด้วยแล้วก็ได้ทั้งความบันเทิงด้วยควบคู่กันไป
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ใช่ไหมคะแต่ว่าพอน้ำนุ่นก้าวเข้ามานะคะที่นี่เป็นครั้งแรกเราจะเห็นว่าการตกแต่งของสถานที่เนี่ยจะแตกต่างจากอาคารศาสนาที่อื่นๆ
ครับ
เป็นปูนนะคะเป็นไม้แนวคิดในการสร้าง
ที่สวนโมกท่านอาจารย์พุทธทาสท่านบอกว่าถ้าจะทำอะไรอะทำให้มันเรียบง่าย
อืม
ประหยัดสูง
ค่ะ
แต่ให้มีประโยชน์สุด แล้วก็มองว่าเราจะใช้ทำอะไรบ้าง ตามที่บอกไง จะเป็น spiritual fitness
ค่ะ
และ edutainment center
ค่ะ
เราก็เลยบอกไปว่า หนึ่งมีที่เก็บของ ซึ่งเป็น ของค้นคว้าของท่านพุทธทาสเก็บไว้ให้ยาวนาน คนวัย Teen ปีนี้กับวัย Teen อีกสัก100 ปี1,000 ปีข้างหน้าเขาเข้าหาคนได้ ส่วนที่สองเนี่ยเราอยากให้ที่ที่ เข้ามาแล้วสบายและเพลิดเพลินฉะนั้นเราก็มีลานเราเรียกว่าสวนปฏิจจสมุปบาทก็คือสวนที่บอกเล่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ อันที่สองเรามีห้องปฏิบัติ
ค่ะ
ห้องปฏิบัติธรรมมาฝึกสมาธิมาลองทำสมาธิรูปแบบต่างๆ มาเล่นโยคะก็ได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
มาลำไทเก๊กก็ได้ นะครับ ห้องสุดท้ายเลยเรียกห้องหนังโรงหนัง
อืม
นิพพานชิมลอง โดยไปลอกแบบมาจากโรงหนังที่สวนโมก
อืม
โรงหนังที่สวนโมกชื่อว่าโรงมหรสพทางวิญญาณ แล้วก็ลอกอันนั้นมาขยาย นี่แหละครับคือที่มา
ชื่ออาจจะดูน่ากลัวแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเรารู้ความหมายไม่ได้น่ากลัวเลยพูดมาถึงตรงนี้แล้วนะคะน้ำนุ่นอยากให้คุณหมอช่วยพาน้ำนุ่นแล้วก็คุณผู้ชม TK Teen เข้าไปชมส่วนต่างๆหน่อยได้ไหมคะของที่นี่
เราเริ่มไปทีละชั้นทีละชั้นตามลำดับครับ
ได้เลยค่ะไปกันเลยค่ะ
ไป ที่สวนโมกเนี่ยถ้าใครไปสวนโมกที่ชัยยาท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ยจะทำเสาไว้5 เสาทุกแห่งเลย
ค่ะ
มีคนถามว่าอะไรอ่ะท่านบอกคิดเอาเอง นี่ก็เริ่มแล้วนะฮะเป็นปริศนาธรรม
อืม
มหรสพทางวิญญาณเริ่มทำงานแล้ว
ค่ะ
มันต้องคิดละ5คืออะไร บางคนบอกว่าเบญจศีลบางคนบอกเบญจธรรม แต่ท่านอาจารย์พุทธทาสบอกว่าถ้าเข้ามาในนี้แล้วสำหรับท่านเนี่ยท่านเลือกถึงอินทรีย์5และพละ5
อืมคืออะไรคะคุณหมอ
อินทรีย์สิ่งที่ควรกำหนดรู้และเจริญ
ค่ะ
นะครับตาหูจมูกลิ้น
อ๋อ
นะฮะ พละ5ก็คือสิ่งที่ต้องฝึกให้มีกำลัง นั้นก็มี5ทางของพระพุทธเจ้าสอนไว้เพราะฉะนั้นมาที่นี่เนี่ยนะครับเอาว่าเข้าไปแล้ว ทำตัวเหมือนนกฮูก ทำตัวเหมือนนกฮูกก็คือตื่นรู้ไว้เรียนรู้สิ่งที่จะมีให้รู้
ค่ะ
ด้วยการเจริญอินทรีย์5และพละ5
ค่ะ ถ้ามีเวลานะคะอาจารย์ค่ะน้ำนุ่น1วันเนี่ยก็ไม่เพียงพอต่อการที่เราจะซึมซับในรสพระธรรมของที่นี่
ครับ
เพราะว่าเยอะมากๆเลยแล้วก็มีหลายๆส่วนให้เราเนี่ยได้ไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระธรรมเยอะมากๆเลยอย่างตัวของคุณหมอเองเนี่ยคิดว่าหอจดหมายเหตุที่สร้างขึ้นมาที่นี่เนี่ยจะส่งผลต่อพระพุทธศาสนายังไงในประเทศไทยของเราบ้างคะ
ตอบยากจังแต่เอางี้แล้วกันครับข้อที่หนึ่งก็คือว่า วันเดียวไม่มีพอเพราะว่า
ค่ะ
อาคารหลังนี้ขณะนี้มีกิจกรรมทุกวันทุกวันทุกวันและกิจกรรมจะแน่นมากในวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนะครับนั่นคือเรื่องที่หนึ่งก่อนแล้วก็กิจกรรมหลากหลาย
อืม ค่ะ
ประการที่สองเนี่ยนึกถึง TK Park นึกถึง TCDC นึกถึงมิวเซียมสยาม นะครับซึ่งสร้าง คุณูปการต่อสังคมไทยยังไงเนี่ยผมคิดว่าหอจดหมายเหตุ ก็ประมาณนั้นแต่เราเน้นทางด้านธรรมะ
นี่แหละค่ะกิจกรรมต่างๆของที่นี่นะคะทำให้พวกเราเยาวชนคนไทยเนี่ยสามารถเข้าถึงพระพุทธศาสนาได้ง่ายมากขึ้นด้วยและก็ดูเป็นเรื่องที่ไม่ไกลตัว
สนุกด้วย
สนุกด้วยใช่แล้วค่ะวันนี้สนุกมากๆเลยน้ำนุ่นขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่พาน้ำนุ่นไปดูทุกๆส่วนเลยของที่นี่นะคะหอจดหมายเหตุของเรา
ครับ ครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะแถมยังได้เรียนรู้พระธรรมกันแบบเข้าถึงง่ายๆด้วยก็แวะกันมาได้เลยค่ะที่หอจดหมายเหตุนะคะพุทธทาสอินทปัญโญนั่นเองค่ะที่นี่เลยนะคะสวนวชิระเบญจทัศน์นะคะหรือว่าสวนรถไฟนั่นเองค่ะต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโญที่ให้รายการของเราได้เข้ามาถ่ายทำรายการค่ะส่วนตอนนี้ค่ะคุณหมอสติเฟื่องมารอเราอยู่แล้วนะคะกับช่วง Book Therapy ค่ะ
คุณหมอคะ คุณหมอคะหนูมีอาการคันค่ะ
ฮะ
คันไม่หยุดคันเรื่อยๆ คันที่สุด คันได้อีก คันอยากจะบอกคัน
คันในร่มผ้าตากเกลื่อนเชื้อราบนหนังศีรษะ
ไม่ใช่แล้วล่ะค่ะคุณหมอ หนูว่าคันปาก อยากเล่าอยากเมาส์อยากบอกอยากอธิบายอยากแสดงอยากจะบอกคุณ
โอ้โอ้โอ้พอแล้วครับว่าแต่มีอะไรจะเล่าครับ
คือหนูนะคะ ไปเจอดารามาค่ะเป็นพระเอกชื่อดัง
อืม
ครอบครัวก็มีฐานะดี แต่หนูไม่เข้าใจอะค่ะ เขายังใช้ชีวิตติดดิน กินข้าวแกงอยู่ริมทาง ทำไมอะคะ
คุณหมอว่านะครับก็ไม่ผิดนะครับที่อย่างคุณหมอนะครับหน้าตาก็ดีหุ่นก็ล่ำบึกขนาดนี้เดินแถวนี้เดินไปเดินมาไม่เห็นเป็นอะไรเลยครับ
คือมันก็ไม่ผิดหรอกนะคะ แต่มันผิดจากที่หนูคิดเอาไว้อะค่ะ
แบบนี้คุณหมอว่านะครับต้องให้คุณคนไข้เนี่ยเข้าใจอะไรใหม่ๆแล้วล่ะครับ
เข้าใจใหม่เหรอคะ ยังไงอะคะ
คุณหมอมีหนังสือเล่มนึงจะนำเสนอ นี่ครับ
เท่าอารมณ์ของรงวงสวรรค์
ครับ หนังสือเล่มนี้นะครับจะทำให้คุณคนไข้เนี่ยมองเห็นมุมมองใหม่ๆที่สะท้อนถึงชีวิตของผู้คนตามท้องถนนครับ
ถ้าอย่างนั้นหนูขอยืมหนังสือเล่มนี้ได้ไหมคะ
120
คุณหมอคะแล้วคนกันเองนะคะ
ได้ครับให้ยืมก็ได้ครับเผื่อคุณคนไข้เนี่ยจะได้หายคันปากอยากเล่าอยากบอกอยากให้คนอื่นเขา
คุณหมอคะ
ครับ
คุณหมอล้อเลียนหนูอยู่ใช่ไหมคะเนี่ย
คุณหมอไม่ได้ล้อเลียนคุณหมอล้อเล่น <laughs> ความสงสัยเป็นบ่อเกิดของจินตนาการและความรู้เพียงเรากล้าหาคำตอบอย่างสร้างสรรค์เราก็จะพบคำตอบนะครับ